สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้หนูจะมาพาเพื่อนๆมาทำมะกรูดโซดานะคะ อย่างแรกนี่ จะมีเป็นมะกรูด มะนาว หรือสองลูกเลยเนาะ แล้วก็ต้องใช้เขียงกับมือตัวหนัง อันนี้วันนี้โซดาเฮ นี่นะคะก็จะใช้เป็นโซดาด้วยขวดนึงเนาะ อัน มีแก้วตวง นะคะนี่ แล้วก็จะอีกอย่างก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาหั่นมะกรูดกับมะนาวกันก่อนนะคะนี่ นี่เลยหั่นมะนาวกันดีกว่า เราก็ได้มะนาวกันแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวไปหั่นมะกรูดกันต่อเลยเนาะ ตื่นตื่น ได้แล้ว
ว่าเวลาหนูหั่นมะนาวหนูต้องหั่นอย่างนี้ อันนี้หั่นแบบเนี้ยมันจะมีเม็ด ใช่ไหมมะนาวอ่ะมาอย่างนี้ใช่ไหม เวลาหนูหั่น หนูหั่นแบบเห็นตรงกลางไหม เฮทิ้งตรงกลางก็คือส่วนที่มีเม็ดเราจะหั่นตรงนี้ อือฮึหั่นออกไป มันจะได้แบบนี้
เออ
แบบนี้คือไม่มีเม็ด เข้าใจปะ
อ่า
อืมแล้วก็ นี่ นี่เห็นไหม
เห็น
อืมแล้วก็หั่น แบบนี้ ปึ๊บ ก็คือหั่นออกนี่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 ถูกไหมตรงกลางมันคือส่วนที่มีเม็ดเราก็ทิ้งไป
ตื่นตื่น
เราจะใช้แค่ส่วนที่มันไม่มีเม็ด ก็คือสี่ส่วนนี้ เข้าใจไหม
ค่ะ
ถ้าหั่นแบบเนี้ย มันจะบีบน้ำยากแล้วมันก็จะมีเม็ดผสมด้วย
ค่ะ
เข้าใจปะ
โอเค
โอเค
นี่เราก็หั่นกันเสร็จแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะมากรองกันเลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็เสร็จกันแล้วนะคะทุกคนนี่ได้น้ำประมาณนี้ นิดเดียวเอง งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมมันก่อน น้ำเชื่อมน้ำน้ำเชื่อมน้ำเชื่อม ใส่ประมาณประมาณไหน ชึบ
ระวังหก
ประมาณนี้ก็ได้ครึ่ง ตุ้นตุ้นได้แล้ว หลังจากนั้นก็ใส่โซดาไปเลย โอเค ตุ้นตุ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวหาแก้วใส่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวชิมกันเลยครับ อร่อย อืม งั้นสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจะมาด้านนี้เจอกันคลิปหน้านะคะ